บัดนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบเอ็ด ข้าพเจ้านางสาวธนรัตน์ ปุญญศิริวิทย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปารินิพพุโต คุเนหิ ทะระมาโน ทานิ ปาระมีหิ จทิสติ ยาวะชีวัง อาหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคโมคคัง สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสเม ยักขคันธัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยัง มุนิวะระวะจรัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคาวสัปปะ สัปปะวัตตัง อัสสุมิตายัมหิปิตเถวะยะถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปะตุปูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทาสัทธังวินยูเหปันทิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัจจุปะรัพพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสสตังมนสิสุทธปัสสาทานัง ปุญญธิกานามาสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะโมขะสรนังคตานังปูชาระเหสุ ปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมา กิเลสมาละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะ สุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินายัมปิปมาณภูโตโลกุตราภิสัมมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิกถา โยจักขุมาโมหปาลาปะกโท สามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารี สาตาวโหสันตินกโรอัสสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโค โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีลาทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลาทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวิสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสโส เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังภคิตาเยวะ อปปราชิตาสังคันติอัตโขอปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเจตวา ขีรังเฉตวาปาริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจีพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิตสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเต พันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถยัตถภุมมาตั ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวสันดีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุธา วิปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปาตูระหุยานังอมนุสานาทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสปปาพุทธาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมา กปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชาคาหิโกสเวปุลลสะนิเวสนัง พิญโยนังสตตสหัสสังยักขานังปายิรูปาสติ คุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตารโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโหอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจะทิสังราชา กุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัทธัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กะปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจนิกา สทา มายา กุเวนทุ เวเกนทุ วิภู จะ วิภูโต สหะ จันทะโน กามะเสฏโฐ จะ กินนุคันธุ นิคันธุ จะ ปะนาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสุโต จะ มาตะลิ จิตตะเสโน จะ คันธัพโพ นะโรราชาชะโนสโภ อาคู ปัญจสิโข เจวะ ติมพะโร สุริยวัจสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพา สหราชูภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อาถาคูนาภสานาคา เวสาลา สหตชกา กัมพะละ กัมพะลัสสะตะราคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทตารัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธะจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนา อิติเตสะนามัง อภยันตทา นาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวหะยันตา นาคาสุปันนา สารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสะมุทัง อสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโส กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภาลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุง สัมมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวา จันทัสจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโอเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชระมขิสิขาริวะ อาริทกาจโรชาจะอุมมาปุปปะปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยารุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสสา มานุสุตตมา คิฏฐาปทูสิกา อาคู อาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชา มิสกาจายสัสสิโน ทานยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจายสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวานิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาขันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปาวุฒาจาติมัคขีรังโอคตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวสาวติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตสัสสเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาภิกามิ ปัจจัตกันหัสสะมันทิยัง เอทะกันหาทะพันธทะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปาริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมาหัจจะสารังกัตตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตวะสาวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะบุพเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะ วินโยจะสุสิกขิโต สุภาษิตา จะ ยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตะมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุทธัตถารัสสะสังคโห อนากุลา จะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานัญจะธัมมจริยาจะ ญาตะกานัญจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อารติวิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คารโวจะนิวโตจะ สันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันติจะโสวาจะสัตตา สมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมัสสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิกัตวานะ สัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคะละมุตตะมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณณยีสุจิง สมาธิมาอามานันตริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปปยุตตามนัสสาทัตเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติงพุชมานา อิตัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนาพิชาอเวรุณหิฉันทานิพพันติถีรายถายัมปฏิโภ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกศปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสะเวนะมาปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิตกสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อาการะปริวิตะเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามา ภัพพรู ปะตายะมา สะมะโนโน คะรุ ยะทาตุมเมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาทะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคะระหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหปะชะเหยยาทะ ยะทาตุม เหอัตตนาวาชาเนยยาทะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสันถา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปกโข โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปสัสสะ สุขายะโหติ ยังชีวมาโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรักขันติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจะ อารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกโขปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวะคะเมยะ นัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหีนันตัง อัปปตัญจัน ตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทา มะนิพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสาทายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนโตคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาสภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจปุคลา สังโฆโหตุสามัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานัมตะปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวา อัญเยมัชชันตเวริโน สัตตาตินทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจะตุโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเต เทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสถานโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปทันจะปะปนตุ เตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ